อ้าว367 336อ้าวพี่อูถึงรางวัลที่1 24 ล้านก็ดีใจ
24 ล้าน24 ล้าน
ตามคิวกันนะเจ๊ทั้งนี้ก็ท้อไว้แล้ว
ตายคิ้วอยู่ ตายคิ้วอยู่เกมหมด
เอาไว้ดีๆนะมันตีเหี้ยโอ้ยยายเจ้าเป็นลมป่ะยายเจ็บดีๆยายกูถามเจ้าเป็นลมป่ะ
บ่ได้เป็นลม
แต่หัวเราเป็น
แม่ผู้ใดเนี่ย
ไปแจ้งความบ่ได้เป็นลมยัง
โอ้ยยายบัว ยายบัวจีเนี่ยมาเป็นยายหนอม มาเป็นยายหนอม ที่ดีมั้งกัน
เจ๊ไว้จะมา เจ๊เพชร แผงของหนูหนูสิบอกว่าบ่เคยเหลือจักเทื่อ
โอ้
หนูสิขายเบิดงวดนี้คือบ่มีคนเอาสุดนี่คือหนูมักแล้วหนูเอาไว้ซื่อๆคือฉีดมักของเจ้าของแล้วเอาไว้
ครับ โอ้ดีใจดีใจเนาะ
จ้า
เขาเคยถือ เลข
หนูบ่เคยถือเลขจักเทื่อปี
ตะขายเลขมาเนี่ยบ่ให้ถือ
แมนหนูบ่เคยถือจักเทื่อปีนี้น่ะหนูบ่ถือจักเทื่อเลยแต่หนูก็เอาไว้ตลอด เลขยังมาถ้าหนูดึงให้เพิ่นเพิ่นบ่เอาหนูก็เอาไว้หนูสิเป็นคนแบบนี้ หนูสิเอาดวงนำผู้อื่น
ไหนว่าเขาสิทำบุญวัดเฮาหรือว่าจังใดหรือวางแผนมาแบบใด
ก็คือวัดเจ้าของก่อนล่ะจ้ะแรก
เออครับผม
ๆแต่สามีใส่กะสิ ไปก็เก่าล่ะสามีมองนี่นะนักกะทำไป ตามธรรมดาจ้ะ
แจ้งความไปก็ไผแหน่
ไปกับแฟนกับพี่สาวอีกผู้หนึ่ง
โอ้
จะไปสามคน ที่แรกนะมันบ่หูจักได้พ่อ
ครับ
ตัวแต่ที่แรกบ่หูจักว่าจะของว่าเอ้า จะเอาเลขกันนะ36ไว้ข้างล่างก็ไปออกข้างบนเนาะพี่วูสะดอก บัดนี้พ่อเขามาทบทวน อีกไหมจ้ะที่เขาออกรางวัลน่ะเขามาทบทวนหนูเลยเอาเลขหนูมาเบิ่งอ้าว367 336อ้าวพี่อูถึงรางวัลที่1 24 ล้านก็ดีใจดีใจก็ธรรมดาเป็นดีใจคือถ้าถือเลข ธรรมดานี่มาจ้ะ
เฮาก็บ่ได้ฝันบ่ได้หยังเนาะเฮาก็
บ่ได้ฝัน
เงินได้ ทำบุญ
หนูเคยถามเพิ่นว่าผู้ถือรางวัลใหญ่นี่เคยฝันหยังบ่จ้ะเพิ่นว่าบ่เคยฝัน แต่เพิ่นก็ถือเลย
เป็นก็คงสิบ่มีหลายตัวแม่นบ่
มีหลายอยู่พอแต่บ่ถึงล้านดอก
โอ้ แสดงว่า
หลายอยู่
วัดนี้คักๆบ่งานนี่
ปวด
โอ้
จังหนีรถหนีหยังก็สิให้เบิด
ครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ในทุกช่องทางนะคะ